อ้ายวันนี้ช่างเป็นวันสดใสเหลือเกิน โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ แล้วก็ชาว ARK แล้วก็ชาวคนดูที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องก้อง ที เอช Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาต่อกัน part ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผู้ชมนะก็เป็น part ที่เรียกได้ว่าผมจะไปจับเจ้าแมงมุมนั่นเองนะครับ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งขอเข้ามานะครับผมแมงมุมบอสนั่นเองนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่ามันมีแมงมุมเอ่อเป็นธาตุหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะผู้ชมนะ คลิปนี้มันต้องได้แมงมุมอย่างแน่นอนนะครับผม แต่ว่าเอ่อในส่วนของเหล็กเนี่ย เหล็กเดี๋ยวผมใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมก็จะ <laughs> จะต้องไปฟาร์มอีกนะผู้ชมนะ เออเหล็กจะหมดบ้านแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าผมก็ได้ครับ Illusion Matrix เผื่อไว้สองอันเนาะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยผมก็จะฟักไข่ T-Rex หรือไม่ก็ฟักไข่ wyvern นะครับมาเล่นเนาะผู้ชมเนาะก็รอดูรอติดตามกันได้นะครับผู้ชมนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราเดินทางกันไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะใช้ตัวชายเขียวนั่นเองนะครับ เพราะว่าชายเขียวเนี่ยมีเลือดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านครับ ตัวนี้ยังเวลยังไม่ตันนะฮะ ถ้าผมเอาเอ่อเอ้ยไม่ใช่ชายเขียวดิ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่ชายเขียว มันชื่อเขียวหวานนะครับใช่ไหมใช่ไหมตัวนี้ชื่อเขียวหวาน เออใช่ตัวนี้เขียวหวาน <laughs> เออพูดผิดนะครับผมนะ เออชาเขียวอยู่นี่นะครับผม ถ้าผมเอาชาเขียวไปนะฮะกลัวมันจะตายเนาะเพราะว่าเลือดมันเนี่ยน้อยนะครับผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะครับ แมงมุมเนี่ยมันก็จะอยู่ตามป่าชายเลน เอ่อป่าเอเมซอนอะไรพวกนี้นะผู้ชมเนาะก็อยู่ข้างหน้าเราพอดีเลยนะครับ ผมจะไปทางนู้นเลยนะฮะผู้ชม โอ้โหผมใส่ speed costume ออกดีกว่านะครับ เดี๋ยวมัน lag เนาะผู้ชมเนาะ โอเค เราเดินทางไปอย่างนี้กันเลยนะครับ อย่างนี้มันดูแบบไม่เร็วอ่ะ เออ มันดูไม่ลายตาดีนะครับผู้ชมนะ งั้นผมไปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม ไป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  ผมไม่รู้ว่าผมจะใช้ลูกดอกหรือว่าใช้เขียวหวานทำค่าสลบให้กับแมงมุมดีนะครับผู้ชมนะ แต่ว่าตอนนี้ เราหาแมงมุมก่อนว่าอยู่ที่ไหน แป๊บหนึ่งโอ้โห โอ้โห อะไรมันบังเยอะไปหมดเลยวะเนี่ย เออ มีต้นไม้บังไปหมดเลยนะครับผู้ชมนะ อืม แมงมุมน่าจะอยู่ตรงป่าชายเลนแถวๆนี้แหละนะครับ ถ้าสังเกตจากที่ผ่านมาที่ผมเล่นนะ มันก็จะเกิดป่าเรดวูดพวกนี้แหละนะครับ แถวๆป่าเรดวูด แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหนดิประเด็น เดี๋ยวตรงนี้มีงูจัดไปก่อน อ่า ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีหรือเปล่าครับผู้ชมตอนนี้ผมเดินเข้าป่าอย่างโอ้โหอย่างเยอะ เดี๋ยวนะ เราต้องเคลียร์ป่าก่อนไปเนี่ย โอ้โห ป่าอย่างทึบเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีวิแววที่มันจะมี Broodmother เลยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆก่อนว่าจะมีหรือเปล่า โอ้ยตรงนี้มี wyvern ด้วยผู้ชมนะ แล้วก็มีตัวอะไรมากัดฮะ สรุปไปก่อน เอ้ย Baryonyx อะไรล่ะโอ้ยตรงนี้เยอะแยะ ตรงนี้เยอะแยะ จัดไฟไปก่อนเนาะเอ้ย เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยไป อ่า มาทำอะไรกันตรงนี้จ้าพวกหนูๆทั้งหลายนี่มีงูด้วยนะครับ อ่าจัดไปก่อน อยู่ไหนวะแมงมุมตรงนี้มีไหมเนี่ยเดี๋ยวหาดูก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีผมต้องไปเอ่อ ข้างล่างแมปแล้วนะผู้ชมนะผมต้องไปแบบที่เป็นแบบเสี้ยวพระจันทร์นู่นเลยอ่ะผู้ชมนะ แต่ว่าตอนนี้ผมขอหา แมงมุมส่วนตรงนี้ก่อนว่าจะมีหรือเปล่า มีแต่จระเข้เนี่ยอุ้ยตรงนี้แหล่งน้ำสวยมากเลยว่ะผู้ชมเหมาะเป็นแบบที่พักอยู่อาศัยนะฮะแต่ว่าตรงนี้จัดไฟไปก่อนพาราเซอร์เยอะเหลือเกินเนี่ยฮะเคลียร์ไปก่อน นี่จัดไป อุ้ยข้างในมีกบด้วยเออกบผมก็ไม่ได้จับนะผู้ชมตอนนี้มันหมอกหมอกอย่างเยอะโอ้โห เดี๋ยวอย่ามาพึ่งอย่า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 พึ่งมากัดขาเดี๋ยวก่อน ไม่มีเลยเหรอ Broodmother ตรงนี้ กัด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 โอ้โหอะไรมันเยอะแยะวะ เดี๋ยวตรงนี้หมอกเยอะมากผู้ชมไม่รู้ว่าผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า เอ้ยจัดไปก่อนเรียกได้ว่าต้องใช้สายตาแบบสุดๆเลยนะครับตรงนี้ มาดูตรงนี้ก่อนว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีผมจะไปข้างล่างแล้วนะครับผู้ชมนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะอะไรมี remaining time เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเราจะเจอมินเนี่ยนแปลกๆอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมินเนี่ยนอะไรเอ่ยตรงนี้เรียบร้อยไปก่อน เฮ้ยเป็นแมงมุมนี่ว่าแมงมุมมินเนี่ยนเอาแล้วตัวแม่มันอยู่ไหนอะอย่าบอกนะมันตายเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ตรงนี้เพิ่มเลือดไปก่อนนะฮะตอนนี้ เอ่อตัวแม่มันอยู่ไหนวะ ข้างบนเป็นกิฟฟินครับข้างบนไม่ใช่ยุ่งยากแล้วสิทีเนี้ยเดี๋ยวรอให้หมอกมันลดก่อนดีกว่านะครับผู้ชมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาเจอกันครับผมโอเคตอนนี้ก็หมอกหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมนะ ก็ยังหา Broodmother ยังไม่เจอครับแถวนี้ หรือมันโดนกิฟฟินเล่นครับผมก็ไม่รู้นะว่ามันโดนอะไรนะครับถึงตาย เออเออตรงนี้จัดไปก่อนผมว่าไม่น่าจะมีแล้วว่ะตรงนี้ เออเดี๋ยวไปข้างล่างดีกว่าครับตรงนี้มีกิฟฟิน supreme ตรงนี้ต้องให้ทองหยิบเนี่ยจัดการเนี่ยไอตัวเนี้ย เขียวหวานไม่น่าจะสู้ได้ครับ โหเสียดาย Broodmother หายไอ้บ้าเอ้ย มันน่าจะมีดิหรือมันตายวะผู้ชมผมว่ามันน่าจะตายด้วยไอ้กิฟฟินนั่นแหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ไปก่อนนี่ตรงนี้อะไร โอ้ยอะไรมัน <laughs> แม่ไม่กินเยอะมากครับนะเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนผมต้องไปเอาเอ่อมังกรนะครับไม่ไหวละผมต้องไปเอามังกร ถ้าเป็นโดโด้เนี่ย มันจะบินแล้วก็ดูได้แบบยากมากนะครับงั้นผมเอามังกรไปแล้วกันครับวันนี้ โอเค passive ไปก่อน ไป เดี๋ยวเราเอาเอ่อ ชายเขียวไปกันดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่า damage มันจะแรงเอ่อ ฆ่าชายเขียวได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เลือดชายเขียวอยู่ที่สี่ล้านเองนะครับผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเดินทางไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ มันก็อยู่ไม่ไกลมากนะไอ้ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปหาให้ชัวร์ๆก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะทำการจับตัวอื่นแทนนะผู้ชมนะ ก็มีน้องขอเข้ามาเนาะ ผมก็ต้องทำตามที่น้องๆเรียกกันเข้ามานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแม่งอันอันช่องกูอีก เฮ้ยตรงนี้มีเอ่อแมน Manticore นะครับ มีบอสเดอะเมกา ยังไม่ฆ่านะครับ ตัวนี้ ตอนนั้นผมใช้อ่าทองหยิบจัดการไปแล้วนะครับ ตัวนั้น แล้วก็มันมาเกิดใหม่ โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน ตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดป่า redwood ก็ เอ้ยไม่ใช่ redwood ไอป่าชายเลน ไม่เรียกป่าเลยนะ <laughs> เออ เรียกป่าอเมซอนละกันนะครับ ผู้ชมนะ ป่าอเมซอนมันก็จะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับ อืม ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้มีอัลฟาอะไรเอ่ย คาโน่ ยังไม่เอาโอ้ข้างล่างมีอัลฟาอันด้วยครับผม ไอ้กรงเล็บ อัลฟาเทอริซิโนซอร์ อุ้ย ตรงนี้ก็น่าสนใจเนี่ย ตัวเนี้ย เออ เดี๋ยวไว้ที่หลังครับผู้ชม ตอนนี้ยังไม่ใช่คิวของมัน ข้างล่างมีปลาฉลาม ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ต้องเป็นฝั่งนู้นใช่ไหม เออ ผมว่าน่าจะใช่ครับ ฝั่งนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่คอยาวเต็มเพียบไปหมดเลย เฮ้ย โอ้โหย เฮ้ย มีอัลฟาอะไรด้วยเนี่ย แพซานอรอน แล้วก็มีกีก้าครับตรงนี้ เรายังไม่ยุ่งครับ เพราะว่าถ้าเราไปไฟเนี่ย เราอาจจะตายได้ครับ เพราะว่ามัน damage แรงมาก โอเค ตอนนี้ชาเขียวแม่งก็เลือดยิงน้อยๆอยู่ด้วย <laughs> น่าจะสู้ไม่ได้ครับผู้ชมนะ เออ ตัวนี้ต่างหากแล้วชื่อชาเขียว <laughs> ขออภัยนะผู้ชม ผมจำสลับชื่อกันไปหน่อย เออ สมองมึนๆหน่อยครับช่วงนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่านะครับ นี่ไง อ๋อ นี่ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น minion ของพวก เอ็น พี ซี อันนี้ไม่ใช่ ใช่ปะ ไม่ใช่ครับผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว มันจะไม่มีเลยเหรอ ไอ้พวกแมงมุมอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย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  เหมือนผมเจอ เหมือนผมเจอ เฮ้ย นี่ไง ผมเจอแล้วครับ เป็นบอสทีบูท แต่เรา ไอ้เหี้ยได้ครับ บอสทีบูทมาหรือเปล่าวะเนี่ย แม่ โอ้โห ผมเจอแล้วครับ แมงมุมตัวหนึ่ง เลเวลอยู่ที่ สี่ร้อย ครับ ตัวนี้ นี่ไง ผมบอกแล้วว่ามันเรียกสมุนออกมาจริงด้วยเนี่ย ไอ้พวกอารานิโอ minion เนี่ยครับผู้ชม แล้วก็มี wyvern อะไรด้วยวะ Poison Wyvern หุ้ย ซอมบี้ Poison Wyvern ไอตัวนั้นก็น่าสนใจ ทีม เค โอ เดี๋ยววันนี้ quest ของเราคือแมงมุมครับ ตอนนี้ผมต้องล่อมันออกมาก่อน เพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยมันน่าจะ มันน่าจะไม่ปลอดภัยนะผู้ชมดูดิ โอ้โห รอบตัวมีแต่สัตว์ดุร้ายเต็มไปหมดเลย แก๊ป ตอนนี้ผมต้องล่อออกมาก่อน กัดไปทีนึง เดี๋ยวให้มันตามมาครับผู้ชม ผมจะล่อไปข้างนอกนะฮะ มันไม่ตามเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ มึงตามกูมาเซ่ผมคีบมันได้ปะคีบก็ไม่ได้ครับแมงมุม ไอ้เหี้ยท้องมันใหญ่ <laughs> เอ้ยจัดไปก่อน อุ้ย ไม่ได้แล้วผู้ชมผมต้องกัดให้มันสลบตรงนี้แล้วมั้งเนี่ยนะ โอเคงั้นผมกัดตรงนี้เลยแล้วกัน พ่นไฟไป เอ้ยเอ้ยกัดไปก่อน หรือว่าเราจะอยู่บนมังกรแล้วก็ค่อยยิงไปดีผู้ผู้ชมค่าสลบมังกรผมก็ค่อยๆขึ้นนะไม่ได้แรงอะไรมากเนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมต้องรอให้มันแบบขึ้นไปชายฝั่ง อาจจะแหลกๆหน่อยนะผู้ชมนะเพราะว่าเพิ่งเปิดคอมเนาะผู้ชมเนาะ โอเคมึงมามึงมานี่ก่อนมามานี่ก่อนตามผมมา โอเคเดี๋ยวผมล่อไปฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมมันไม่ปลอดภัยมานี่จ้ะไอ้หนูมานี่ โอ้ยตรงนี้มันอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้ยอย่างเยอะเลยครับผู้ชมงูตรงนี้ เดี๋ยวจัดไฟไปก่อนดิโอ้โหอะไรมายุ่งกันเยอะแยะเนี่ยงูเต็มเลยฮะตรงนี้เดี๋ยวต้องจัดการก่อน ไม่ได้ครับไอ้งูนี่ตัวปัญหาเลย ผมเกือบจะล่อมันออกมาได้แล้วผู้ชม เดี๋ยวผมต้องไปล่อมันใหม่เนี่ยผู้ชมเออแต่ต้องระวังหน่อยนะครับ มันอาจจะแบบพ่นพิษได้แบบไกลมากๆโอเคตอนนี้มันน่าจะอยู่ใกล้เราละเดี๋ยวเราเอ่อทำการยิงล่อมันไปก่อนครับผมไม่รู้ว่าค่าสลบจะขึ้นเท่าไหร่เมื่อกี้ผมก็ลองยิง แต่แต่ผมยิงเป็นอันนี้นะไม่ใช่แบบเทคนะเออเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบเทคดูว่าเข้าเท่าไหร่ปึ๊บยิงไปก่อน อุ๊ยแบบเทคนี่เข้าเยอะอยู่นะผู้ชมเอาเรื่อง โอเคงั้นผมต้องกระหน่ำยิงรัวเข้าไปครับเอ้ยเข้าไปอีกเอ้ย เออเอาดิ เอาดิ มาปิดฮัทกันเลยเฮ้ยไม่ใช่ปิดฮัทดิปิดตัวสแกนโอเคมันติดต้นไม้ครับตอนนี้ มันมาหาผมไม่ได้งั้นงั้นก็เป็นจังหวะพิเศษของผมแล้ว ที่ผมจะได้ทำมันสลบนะครับผู้ชมนะเอ้ยตอนนี้เราได้เปรียบมากๆตราบใดที่เรายังไม่ไปฟันต้นไม้ <laughs> มาดิไอ้หนูอุ้ยแต่ว่ามินเนี่ยนมาเต็มเลยครับผู้ชม เดี๋ยวมันเริ่มหนีผมละโอ้ยมินเนี่ยนมาเต็มเลยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอจัดการไอ้มินเนี่ยนก่อนครับผู้ชมนะนี่มายุ่งอะไรฮะมายุ่งอะไรกันเต็มไปหมดเลยฮะมึงมึงโอ้โหมันเยอะมากเลยว่ะผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไร ขอจัดไปก่อน เอ้ยมาเดมาเดโอ้โหมาเด มาเด จะเยอะแค่ไหนก็ตามผมว่าสู้ได้อยู่แล้วนี่เรียบร้อย ง่ายดายว่ะผู้ชม โอเคไปลุยยิงมันกันต่อเอ้ยจัดเข้าไป ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดไม่รู้ว่าอุ๊ยจะสลบแล้วผู้ชม เดี๋ยวเราทำให้มันสลบแล้วก็ไปครับเอ่อบอสทีบูตรงบ้านกันนะครับผู้ชมนะ <laughs> วันนี้ก็อาจจะแบบพูดงงๆหน่อยโอ้ยงูมาอีกแล้วไอเวนเอ้ยมาทำไมเยอะแยะนี่อะไรกันฮะ โอเคเรียบร้อยเอ้าไอเวนมังกรสลบไปด้วย เฮ้ยโคตรฮา หาตรงไหนวะไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขอไปค้าบอสทีบุตรที่บ้านก่อนนะครับตอนนี้แมงมุมคือสลบไปแล้วนะครับตอนนี้ อุ้ยมันสลบแบบอย่างไวเลยผู้ชมเดี๋ยวมันอีกสักพักมันก็ตื่นละโอเคเดี๋ยวผมก็ขอว้าไปที่บ้านก่อนเลยตอนนี้เราแข่งกับเวลามากครับผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาครับเอ่อบอสทีบูตกันก่อน ตอนนี้บอสทีบูตเราขาดอะไรโอ้โหขาดเยอะมากไอ้เหี้ย <laughs> ต้องไปเอาไอ้เครื่องหลังบ้านแล้วผู้ชมนะ เออต้องเอาไอ้พวก trophy มาก่อน โอเคต้องมี trophy ลิงไม่ได้คออันนี้เยอะแยะไปหมดเลยแมงมุม wyvern แล้วก็ลิงอ่ะเอามาให้หมดครับผู้ชมโอเค craft บอสทีบูทมาก่อนเดี๋ยวผมจะ craft เผื่อไปด้วยเลยนะผู้ชมนะตอนนี้ขาดแค่ steel ingot ชิปหายแล้ว ชิปหายแล้วเหล็กเหล็กกูมีเหล็กกูมีหรือเปล่า เออเดี๋ยว steel ingot ผมเอาเอาไปเอาเสียงติดอ่างอีกนะครับผู้ชมนะก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวเอาในเครื่องนี้มาก่อนนะครับ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย craft ใหม่ทีหลังนะผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงผมก็ต้องไปฟาร์มเหล็กมาใหม่อยู่ดีโอเคใส่เข้าไปก่อนตอนนี้ขาดแค่นิดเดียว จะได้แล้วครับผู้ชมแต่ว่าเราต้องการเหล็กเดี๋ยวนะ เหล็กเรามีเปล่า โหตอนนี้ไม่ได้เผาเลย ไม่ได้เผาเลย โอ้โหหมดแล้วมั้งเนี่ยเหล็กบ้านกูโอเคยังมีอยู่ครับโชคดีโชคดี โอ้ย เหล็กก็ที่ที่ยังไม่ได้เผานะยังเหลืออีกนิดนึงครับผู้ชมนะ โอ้ยตอนนี้ขาด charcoal นี่ว่าไม่ใช่เหล็ก ไอ้บ้าเอ้ย ไม่นะไม่นะ ผมต้องแข่งกับเวลาครับตอนนี้เอา charcoal มาก่อน ไอ้เวน อุตส่าห์ทำให้มันสลบไปอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเอามาสัก ประมาณนี้ โอเคครับจะได้แล้วครับผมอีกไม่นานครับก็จะได้บอสทีบูตมาเป็นที่เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราก็จะรีบ warp กลับไปที่เดิมครับผู้ชมนะ โอเคครับได้มันเป็นที่เรียบร้อยโอเคตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับบอสทีบูตเดี๋ยว warp กลับไปกันเลยเฮ้ย ใช้เวลานานมาก last remote location กันเลยครับผู้ชมนะ โอเค warp มาแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วมันตื่นแล้วไอ้เฮ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ตื่นอย่างไว โอ้โห เฮ้ยมันตื่นไวเกินอ่ะผู้ชมนะเดี๋ยวต้องรอให้มันไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้มัน ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ โอ้แม่งตื่นว่ะชิบหายละ โหต้องเอาใหม่หมดเลย ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้อืมยังไงก็ไม่ได้ครับเออ ทำเหมือนเดิมครับตอนนี้ ลูกดอกผมเยอะแล้วนะก็ประมาณเกือบสี่ร้อยดอกเลยยังไงก็พออยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวล่อมาทางนี้ก่อน มาเลยไอ้เจ้าแมงมุมยักษ์อุ๊ยอุ๊ยโดนใยว่ะ แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมาเหอะ มาเหอะ ยิงใส่หัวมันแม่งเลยนี่โอ้ยมีปล่อยใยด้วยครับผู้ชมนะนี่ยิงไป มา ใครกลัวล่ะใครกลัวอุ้ยตอนนี้มันไปตีพาราเซอร์อุ้ย damage มันแรงมากไอ้เหี้ย damage โคตรแรงเดี๋ยวจัดการไปก่อน เอ้ยมาเด ยังไม่ยอมหรอก อาการหนีแบบนี้มันใกล้สลบแล้วใช่ไหมฮะยิงไปก่อน เอ้ยมาเด เอ้ยยิงตูด นี่ยิงตูด กระโดดยิงเรียบร้อยอุ้ยตอนนี้ต้องหลบพวกสมุนมันด้วยครับผู้ชมนะ เอ้ยยิงไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางมังกรดีกว่า เอ้ยยิงไป จะสลบยังว่ามึง เอ้ยเรียบร้อยครับสลบเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ต้องเคลียร์สมุนก่อนเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปหาชาเขียวก่อนครับตอนนี้ อู้สมุนมันเยอะมาก เพิ่มเลือดไปก่อนครับเดี๋ยวแมงสลบอีกนะ พลังสมุนเนี่ยก็คือ มันสามารถทำให้ผมเนี่ยสลบได้ครับผู้ชมนะ พ่นไฟไปก่อน เลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับไอ้พวกนี้ นี่จัดการไปก่อนจัดการไปก่อนเอ้ยมาดิมาดิ มาดิ เออตายไปนะครับผู้ชมนะ เดี๋ยวเอาบอสทีบูทใส่ให้กับแมงมุมตัวนี้กันเลยครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้จะโหดหรือเปล่า โอเคบอสนะครับทีบูท ปึ๊บใส่เข้าไปเรียบร้อยครับผมจับบอดมาเธอร์ได้แล้วนะครับ เออสำหรับน้องที่อยากให้ผมจับเนี่ยก็สามารถตั้งชื่อตัวนี้ได้เลยนะครับผู้ชมนะ ก็ต้องใช้ที่ขี่เหมือนเดิมนะฮะ Broodmother โอเคไม่มีสงสัยเราต้องกลับบ้านไปครับที่ขี่ก่อน โอเคงั้นวัดไป home เลยนะครับผู้ชมนะเดี๋ยวตามด้วยชาเขียว ไปเรียบร้อยโอเค home warp ตามครับตอนนี้ก็เอามังกรไปเก็บกันก่อนครับผู้ชมนะ ขอบใจมากครับคุณชาเขียว อ๋อถ้าไม่มีชาเขียวผมยุ่งเลยเนี่ยผู้ชมเออ โอเคมา เดี๋ยวเราไปเอ่อดูที่ขี่กันว่ามันจะมีติดตัวหรือเปล่าครับผู้ชมนะ บางทีมันก็ drop มาจากไอ้พวกบอสเนาะผู้ชมผมก็ไม่ทันสังเกตกล่องนี้ล่ะมีหรือเปล่าไม่มี โอ้โหมันไม่มี เดี๋ยว Broodmother saddle ผมต้อง craft เองหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โห strength ก็สองพันเลยนะผู้ชมนะ อย่างเยอะไอ้บ้า เดี๋ยวก่อนผมมีกี่อันวะเนี่ย โอ้โหมีแค่ร้อยสามสิบสี่ โอ้ยดูข้างบนก่อนเหล็กเท่าไหร่อุ้ยข้างบนมีเยอะอยู่นี่หว่า เฮ้ยงั้นผมขอไปฟาร์มเหล็กนอกรอบแล้วกันครับผู้ชมนะ โอเคตอนนี้ขาดแค่ charcoal charcoal นี่แหละตัวปัญหาครับผมต้อง craft ไอ้ wood spoiler มาเพิ่มละนะฮะไม่งั้นทำไม่ทันแน่ๆมันจะไม่มีจริงๆเหรอวะไอ้ที่ขี่ Broodmother ของผมเนี่ย Broodmother ไม่มีครับผู้ชมเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมตอนที่เอ่อมัน craft เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผู้ชมเนาะเพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับผู้ชมนะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันครับผมตอนที่ ผมเนี่ยเตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับ เอ่อผู้ชมครับ <laughs> คือตอนนี้เนี่ย เออเมื่อกี้เนี่ยระหว่างเออผมทำการเตรียมของเนี่ยผมก็ได้ search ตรงนี้นะปรากฏว่ามันมีมันมีที่ขี่ให้ ไอ <laughs> เวเน่ยกูก็เตรียมของเกือบจะเสร็จแล้วนะผู้ชมนะโอเคไม่เป็นไรในเมื่อมันมีที่ขี่ก็เตรียมมาก่อนนะครับโอเค งั้นก็ปล่อยมันเผาไว้ตรงนี้เลยนะครับผู้ชมนะ โชคดีนะครับที่มันมีที่ขี่ไม่งั้นก็เสียเวลาเยอะเลยนะครับผู้ชมนะ โอเคใส่ที่ขี่เข้าไปก่อนตอนนี้น้ำหนักไม่พอแน่นอน เลือดเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่สามล้านแปดนะครับก็โอเคนะ ไม่ได้เวอร์วังอลังการมากแต่ว่าเติม speed costume ไปก่อน โอเคใส่ที่ขี่เข้าไปครับผู้ชมตอนนี้ก็ขี่ได้เรียบร้อยแล้วอ่ะ แมงมุมครับตัวนี้ ดูดิว่า damage เดิมๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ กัดไปก่อนมันไม่ใช่กัดนี่หว่ามันเอ่อใช้แขนโจมตีครับผู้ชมนะ อยู่ที่ damage สามหมื่นสี่พัน ครับไม่ได้ up อะไร คลิกขวาเป็นอะไรเอ่ยคลิกขวาปล่อยใยครับผู้ชมนะ กด X ล่ะกด X ไม่มีกด C กด C ปล่อยพิษนะครับผู้ชมท่านี้น่าจะทำค่าสลบได้นะผู้ชมนะ โอเค กด Q อะไรเอ่ย กด Q ปล่อยสมุนโอ้โหสมุนเยอะมากตัวนี้ ไอ้เหี้ยสมุนเยอะเกินมันเยอะกว่า Indominus Alpha อีกนะผู้ชมนะ เดี๋ยวก่อนมีอะไรอีกวะกด R มีไหม กด G T Y ไม่น่าจะมีครับผู้ชมนะถ้าก็จะมีประมาณนี้แหละมั้ง อืม โอเคถ้ามีประมาณนี้ครับผู้ชม ตอนนี้ก็เติม damage ไปก่อนสิบสามขั้น ไม่รู้ว่ามันจะแรงไหมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ตบไปอีกที สามแสนสี่ ก็ใช้ได้นะผู้ชมก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากแต่ก็พลังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไปฟาร์ม ที่อื่นกันดีกว่าครับตอนนี้ ฟาร์มที่บ้านไม่น่าจะไหวเนาะไปฟาร์ม mountain ดีกว่านะฮะ เออมามามา มาแล้ว เริ่มฟาร์มกันเลยตบทีเดียวหายไปดิไอ้หนู ฝั่งนี้อะไรเยอะแยะอุ้ยแล้วก็มีเสียงอะไรวะ อุ้ยมีมังกรมังกรอะไรวะเนี่ยมังกรไฟเหรอ มังกรอะไรอ่ะ อุ้ยมี dragon boss ครับผู้ชมตรงนี้เลเวลสี่ร้อยสามสิบ อุ้ย มังกรสีสวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ไว้ part อื่นครับผู้ชมนะตัวนี้ไว้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูอยากได้ชิบหาย เดี๋ยวขอ part อื่นแล้วกันครับตัวนี้ healing healing เดี๋ยวใส่ไปก่อนอุ้ยตัวนี้ไม่ได้เนื้อเลยวะอุ้ยตัวนี้มันรีเลือดไวมากว่ะผู้ชม อุ้ยไม่ต้องใช้ healing เลย รีอย่างไว เอ้ยจัดไปก่อนมาเด้ มาเด้กลัวซิที่ไหนฮะพวกมึงเนี่ย ไปตะลุยดินแดน snow ดีกว่าครับวันนี้ น่าจะมีสัตว์มาเกิดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ตรงนี้พาราซอจัดไปก่อน เอ้ย มามามา ลุยลุยลุย wyvern ครับ จัดไปก่อนตรงนี้อะไรเยอะแยะวะฮะจัดใยไปดิ เอ้ยจัดใยไปโอ้โหใยโคตรแรง กด C อะ กด C ปล่อยพิษไป เออเป็นไงบ้างค่าสลบขึ้นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูค่าสลบแป๊บนึงดิ ไม่ขึ้นเหรอ เออค่าสลบขึ้นปะ ไม่ขึ้น งั้นต่อยไป โอ้ยโอ้ย เอ้ยค่อนข้างช้าครับผมข้างหน้ามี เอ่อสโนว์เดรกมาด้วยครับตอนนี้ แต่จัดการไปก่อนโอ้ damage เราค่อนข้างแรงครับตอนนี้ เอ้ยทีเดียว แต่ว่าเสียดายที่มันออกหมัดช้าไปหน่อยครับตัวนี้เอ้ยจัดไปก่อน ข้างหน้ามีอะไรเพียบเลยเนี่ยฮะกด R หน่อยดิจัดการมันในพวกสมุน เรียกสมุนจัดการมัน เออนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ไอ้เหี้ย กดตีกดตีเอ้ยปล่อยพิษไปโอ้ยพิษก็แรงเหมือนกันนะผู้ชมนะ คลิกขวาปล่อยใยปล่อยใยไป เอ้ยตรงนี้อะไร โอ้ จะว่าไปมันก็เล่นมันอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยข้างหน้ามี อะไร ฮะตรงนี้ ปล่อยใยไปนี่ตายหมดมีหมาหมาจะเข้ามายุ่งนี่เรียบร้อย ข้างนู้นก็มีหมาอีกฝูงนึงโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ย กระตุกครับผู้ชมนะ เอ้ยปล่อยยายไปตายไปให้หมดซะ เฮ้ยมันไม่ตายว่ะตัวนี้แม่งหนึบ เดี๋ยว โอ้ถึงว่าทำไมแม่ง ปล่อยยายแล้วไม่ตาย เลเวลตั้งเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหยุดตามมาก่อนครับผู้ชมนะ โอ้ตอนนี้ได้เวลมาอีกเกือบสี่ร้อยเวล มันครับทีนี้มันบอกเลยว่ามัน เพิ่มเลือดไปก่อนตอนนี้เลือดอยู่ที่พันล้านแล้วนะทุกคนนะเลือดเยอะมาก แต่ยังไงผมกลับเข้ามาในเกมอีกทีนึงมันน่าจะแบนผมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ชมนะ ผมไม่รู้ว่าการแก้แบนมันแก้ยังไงครับถ้าผู้ชมรู้เนี่ยก็บอกผมด้วยนะอุตส่าห์ฟาร์มมาเนาะเออขี้เกียจ <laughs> ไม่อยากให้แบบสัตว์ของเรามันกระจอกลงนะผู้ชมนะ เอ้ยจัดไปก่อน จัดไปก่อน เอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยใช้ขาเตะมันมาก ข้างหน้ามี remaining time มี เอ็น พี ซี ครับข้างหน้าเยอะมาก เดี๋ยวจัดหนวดไปก่อน ตรงนี้อะไรฮะเคลียร์ไปก่อน เฮ้ยมาดิมาดิข้างนี้มีแมมมอสครับแมมมอสเลเวลเผือกเอ้ยเลเวลสองร้อยไม่ใช่เลเวลเผือก จัดใหญ่ไปก่อนเออเดี๋ยวผมจะขึ้นภูเขาไปดูครับว่าจะมีบอสมาเกิดหรือเปล่า โอเคไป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  ผมไม่รู้ว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่านะ ผมก็แค่บัตรมาเธอร์ตัวเดียวแต่ว่า ค่าพลังค่อนข้างสูงครับตอนนี้ ข้างหน้าเหมือนจะเป็นนกอาเจน เป็นแบบอัลฟานะครับว่าแล้วทำไมสีมันแปลกๆนกอาเจนสีขาวไม่มีหรอกผู้ชม เออมีแต่จะเป็นอัลฟาแค่นั้นเอง ข้างหน้ามีโอ้โหพาแมลฟาเหมือนเดิม มาเกิดแล้วครับพาแมลฟาแต่ว่าเราไปจัดการมันดีกว่าไม่รู้ว่า damage เราจะสู้มันไหวหรือเปล่า เริ่มไปที่ยี่สิบสี่ล้าน damage ตอนนี้ผมค่อนข้างแรงครับผู้ชมนะ อะไร อะไร ฮะ พ่นใหญ่ไปก่อนโอ้ยใหญ่ค่อนข้างแรงตอนนี้ตีมันไปก่อน ตีมันไปก่อนเออได้อยู่ได้อยู่ว่ะ ได้อยู่ว่ะตายไป เรียบร้อยอินหนูข้างบนมีบอสครับ อุ้ยโรโบดากอนไอตัวนี้โหดเนี่ยผู้ชม ไอโรโบนี่โคตรโหดเดี๋ยวนะโอเคเลี้ยวตามไปที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ อุ้ยแล้วมี Warden ด้วยวะนี่หว่าข้างบนน่ะ อุ้ยมันกำลังสู้กันเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เคียไปดูก่อน ผมอาจจะได้ของฟรีครับ ยังไงครับจังหวะนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยแมงมุมอย่างกูก็ดูเขาด้วยเหรอ โอ้ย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 มึงสู้กันเสร็จยังเนี่ย ยังไม่เสร็จอีกข้างล่างมีอะไรเอ่ย มีช็อต แล้วก็ตรงนี้มีแพทคี โอ้ยเฮ้ยมึงอย่าทำร้ายแพทคีนี่จัดไปก่อน เฮ้ย โหข้างล่างแม่งเลือดลดอย่างเยอะเลยครับผู้ชมนะแต่ว่า ผมต้องจัดแล้วไหมเออ เดี๋ยวผมให้แมงมุมตัวนี้สู้กับโรโบดีกว่าครับผู้ชมนะเดี๋ยวผมล่อมันด้วยไอ้ธนูธรรมดาก่อน ไม่รู้ว่าจริงถึงหรือเปล่านะ เอ้ย จัดไปก่อน จัดไปก่อน ถึงบอกว่าเนี่ยเฮ้ย เอ้ย โอ้ยเอ้ยถึงแล้ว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  ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วมันมาแล้วครับผู้ชมมันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้วไอ้เหี้ยเพลงเพลงดังขึ้นมาทันที มาดิ มาดิใครกลัวมึงล่ะฮะฮะ โอ้ยตีมันไม่โดนเลยเว้ย ต้องล่อมันมาใกล้ๆมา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 ดิใครกลัวมึงล่ะ ฮะ ใครกลัวคุณล่ะครับ ต้องล่อมันมาที่จุดสูงๆ เอ้ยมาดิ ต่อให้หลายๆตัวก็ไม่หวั่นน่ะ มา พ่นใหญ่ โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยไม่โดนเลย แม่อะไรวะเนี่ยไม่โดนเลย จัดไปก่อนมีแต่ตัวมินเนี่ยนตายครับไอ้บอสไม่เป็นไรเลย โอ้โหมันรีเลือดไวมากว่ะผู้ชมตอนนี้ไม่รู้สู้ได้หรือเปล่า จัดไปก่อน จัดไปก่อน เฮ้ยมันโกงเกินมันรีเลือดไวอ่ะผู้ชม โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้รู้เลยว่าไม่ได้ กลับกลับกลับ <laughs> ไอ้เหี้ยรู้เลยไม่ได้ครับผู้ชมกลับดีกว่า เออ โอ้ยกลับดีกว่า แม่ ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันรีเลือดไวเกินแล้วอีกอย่างเนี่ยผมก็เสียเปรียบด้วยเนาะเพราะผมว่าเป็นเอ่อตัวอยู่ที่พื้นเนาะผมไม่สามารถบินขึ้นไปได้ครับผู้ชมนะก็ เสียเปรียบอย่างที่เห็นนะครับผู้ชมนะโอเคนะครับสำหรับ part หน้าเนี่ยก็จะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับผู้ชมนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผมเจอกันคลิปไหนครับสวัสดีครับ